พากันนั่งอยู่นี่เนาะสบายดีเด้อ
โดยสบายดี สบายดี
บ่ก้าวสิให้ตั้งอะไรก็อันลักต่ำเลยให้ตั้งทางพุ่นบ่
โดย รักทำนั่งทางพี่รักสูงตั้งทางพี่ เฮ็ดแบบคล้ายๆทรงโมเดิร์นนะพี่น้อง
<laughs> ไอเอ็ดลงพุ่นเนาะ
โดยโดย
มีแต่บ่พึ่งตั้งก็ได้เนาะบ่ก้าวถ้า
โดย
อันพอน้องนุ่นตัดอัน ไปตัดไม้ไผ่แล้วค่อยซื้อสังกะสีมาจังเฮ็ดเนาะคราวเดียวบ่โดนดอกเนาะ
โดยโดย
ขุดคุมตอกปึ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 กตอกคานใส่คานใส่คานใส่แล้วก็แล้วแหละพี่น้องเอ้ย
ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะ ครึ่งชั่วโมงแล้วแหละ
พอยายมอมเพิ่นให้เฮ็ดเนาะผู้เพิ่นฝากเงินมาให้ชุมเจ้าหั่นแหละ
โดยโดย
เดี๋ยวสิ บัตรเครื่องครบแล้วสิบอกเพิ่นอีกเทื่อนึงเพราะว่าเราต้องได้ใช้สังกะสี ก็สิได้ขอทุนกับน้ำเพิ่นนั่นแหละซื้อสังกะสีมาให้ชุมเจ้าเฮ็ด
โดย
เนาะ เฮ็ดมันก็งามเด้หั่นน่ะเนาะ
โดย
เทโดดดีกว่าบ่เทนะครับครับ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็อยู่ต่างประเทศพี่น้อง ก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่าน เข้าสู่ช่องของตุสิทธิ์ปันสุขอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ตุสิทธิ์ก็ได้มาอยู่ทาง บ้านน้องนุ่นพี่น้องเนาะมาอัปเดต เบิ่งเฮือนเบิ่งชานน้องนุ่นเบิ่งเสาเบิ่ง สวนผักสวนผักนี่แหละพี่น้อง เนาะแล้วก็โครงการที่สิเฮ็ด หลังคาใส่อันนั้นแหละพี่น้องไอ้ใส่อัน หลังคาใส่อันนั้นนะพี่น้อง ใส่ใดฮะนะใดน้ำนะพี่น้องเนาะ เลยชวนบ่าวเก้า มานั่งลิ้นน้ำพอน้องนุ่น โอ้ โอ้ขอโทษพี่น้องเลยเนาะ มันล้มพี่น้องเลยครึ่งบ่ได้พี่น้องเนาะ ครึ่งบ่ได้ขอโทษนะมันล้มแห้ง ลมแห้งแหละปะใส่อันเบาะรถนี่เนาะ มันล้มมันตกพี่น้องเลยเนาะขอโทษขออภัยนำ ก็เลยชวนบ่าวเก้ามาลิ้นเฮือน น้องนุ่นแล้วก็มาลิ้นน้ำมันเบากีฬาแหละพี่น้องเนาะชวนมาลิ้น ย่านเพิ่นเหงาเพิ่นหยังเนาะก็ได้มานั่งลิ้นนั่งลมกันแล้วก็สิ ชวนบ่าวเก้าไปเบิ่งดินบล็อกแล้วสิไปถามราคาอัน ราคาเส้นเล็กนะพี่น้องเนาะสิมาเฮ็ดเทคานนี่แหละพี่น้อง โอเคพี่น้องเดี๋ยวตุสิทธิ์สิ โอ้ลมกับ พ่อน้องนุ่นเนาะเพราะว่าน้องนุ่นนี่ก็ บ่ได้อยู่เฮือนพี่น้องเลยเนาะ แล้วก็สิลมกับบ่าวเก้านำพี่น้องเลยเนาะโอเคพี่น้องไปพี่น้องไป พากันนั่งอยู่นี่เนาะสบายดีเด้อ
โดยสบายดี สบายดี
อืม อ้าวให้พ่อน้องนุ่น นี่เป็นบ่บ้างเน็บให้ กินข้าวกินน้ำเลยบ่
กินแล้ว
กินเลยเนาะ
โดย
นี่เตะหัวเลยแท้เด้เห็นบ่าวเก้าก็คอยมานั่งลิ้นน้ำเลยหัวบ่ พาบ่าวเก้ามาลิ้นน้ำเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่าวเก้าเพิ่นก็ได้เพิ่นจะซอกมาเลยได้บ่าวเก้าเอ้ย ไม่นะ ยังเหลือแต่ไม้ไผ่บ่
โดย
ยังบ่าวเก้าให้สั่งมาให้ตัดจากลำกว่าบ่าวเก้า สามลำเลยเนาะ
โดยประมาณนั้นแหละ
สามลำพี่น้องเพราะว่า ตุสิทธิ์ก็เอาเงินให้แล้วเนาะมีแต่ว่าผลหากระเช้าเนาะ
โดยคนนั้นก็ชาวตัดตกมื้อนี้
ไป ชอกมาเด้อบัดนี้
โดย
ผลเช้าใครแน่แหละหูลมก็แห้งอีหลีพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่ากันนั่งคุบเอาอันศาสตร์นี่เนาะ ก็สิเฮ็ดโครงการนี่ให้มันแล้วซะเนาะ ถ้าแต่เบากีฬาเพิ่นไปตัด ไม้ไผ่อะไรมา ตัดไม้ไผ่มาแล้วเดี๋ยวสิซอกสังกะสีมาให้ ก็เฮ็ดให้มันแล้วซำใดซำหนึ่งเนาะบ่าวเก้าเนาะ พอได้บังแดดบังฝน ว่าซั่นซะเนาะ กินข้าวเช้าหรือบ่กินข้าวกินน้ำกับหยังมื้อนี้
เข้าแล้ว
กินกับหยังตอนเช้า
จำแจ้ว
จำแจ่ว
โดย
เพราะว่า ผักก็ยังบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ยผักบงก็
โดย
ยังบ่ใหญ่เพิ่นปลูกผักบง ยังบ่ใหญ่ น้องนุ่นกลับอยู่เฮือนไปใช้น้องนุ่น
จักไปลิ้นจั่งใด
ไปลินแต่เช้าผมบ่
หาก็ลงไปเมื่อกี้นี่
หากไปกี่นี่เนาะข้าวเอามาให้กันยังอยู่บ่ข้าวกิน
ยังอยู่
ยังหลายอยู่ดอกข้าวเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย อากาศก็ดีพี่น้องเอ้ยเนาะลมเป็นแต่อย่างนอนครับ อากาศดีฝนตกฝนลิ้นกะบ่ได้อยู่ข่อยก็ได้ มาเบาเก้าเบากีฬานี่แหละพี่น้องเอ้ย กินตั๊กแตนได้ลายอยู่บ่คืนนี่
ได้หน่อยหนึ่ง
อันนั้นนึง
โดย
โอ้ว่าสิคลองมาเอาตั๊กแตนน้ำมันเบากีฬาได้นี่
บ่ได้
ฝนตกบ่ค่อยออก
แต่หน่อยเดียว
เบาเก้านี่ยามมัน กลางคืนนี่อย่างเบาเก้านี่ก็ไปก้านอยู่บ่
ไปแต่บ่ค่อยไปหรอก
กลางคืนบ่ค่อยสู่มักไปปานใดบ่
โดยโดย
เบาเก้าสุดลายไปแต่กลางเว้นเนาะ
โดย
เห็นไปแต่ตอนเว้นไปซิดเบ็ด
แม่น
กินอย่างเนาะบ่เก้าผัดมักทางนี้
โดยหาหน่อไม้หน่อมัน
ลงน้ำ ทางพ่อน้องนุ่นนี่ก็ถนัดอยู่บ่สิดเบ็ดสิดปลา
บ่ถนัดปานใด
บ่ถนัดปานใด
โดย
เอา ถนัดแต่ไปกลางคืนพ่อน้องนุ่นนี่เนาะ
โดย
ไปกลางคืน แถวนี้ก็ยังมีบ่นกหนู
<laughs>
ฮะ
มี
มีแต่หนุกแหละ
นกพอมีอยูู่
หน แบบหนูท้องขาวหนูพุกหนูยังอยากอึดเลยเนาะ
โดย
โดย
ถ้าหน้าแล้งนะเราก็มักไว้อยู่กลางคืนหน้าแล้งนะเพราะว่าหน้าแล้งเราก็มันมักใส่ กับใส่หยังนะ ไปยายกับไว้แล้วนะแล้วก็ไปของห้ามหนูแล้วก็ดักยิงหนูนะก็ไปอยู่
อ่า พอน้องนุ่นก็เฮ็ดเป็นบ่แบบซะเป็นอยู่แล้วเนาะ
บ่เป็น
เอาแบบเฮาใส่กับเอาเด้
แบบกลับเพราะจักแล้วบ่เคยไปใช้บ่เคยใช้ได้จักเทื่อว่ะ
เฮาต้องฮู้บอนมันบ่บอกเก้า
แม่นๆรู้จักอันบ่อนไปหาซอกเบิ่งเรือนหนู
เฮาสิฮู้แบบมันสิเฮ็ดเป็นทางของมันแหละเฮาเอากับ
เป็นทาง โดยเห็น เวลาเราก็ไปหาเบิ่งควาย
ภาษาไทยว่าได้เด้ก็กับคือกันนี่บ่หรือว่าได
กระแตบอ๋อ
ที่ดักเนาะเอิ้นที่ดักหนูเด้พี่น้อง
ดักหนูแม่นแหละแม่นๆๆๆแม่นๆ
ที่ดักหนูเนาะอันที่ว่าเอาห้องเลยหนูแล่นมาเฮาก็หนีบกลับรถน่ะนะ
โดย
บ่เก้ามักไปแบบนั้นเนาะ
โดย
เพราะว่าเห็นสุหลายมาบ่เก้า แต่มาถ่ายบ่เก้าเห็นบ่เก้าเว้าเรื่องไปก้านตั๊กแตนกลางคืน
โดย
จักเทื่อเนาะ
โดย
พี่แต่พอน้องนุ่น กาบ่เก้านี่มักชิดเบ็ดพี่น้องเนาะ
โดย
มื้อนั้น ทางประชิดบอกกันน้ำขึ้นได้บ่เก้าไปไม่ไปหาชิดเพิ่นก็ไปมื้อนั้นเนาะเห็นอยู่ถ่ายคลิปเนาะ
โดย
ลืมว่ามาชวนปอกกีฬาไปน้ำเลยเด้อ <laughs> พอได้ไปหากันไปลอยน้ำอยู่ทางน่ะ
โดยใส่เบ็ดใส่มองนี่บ่ก็มักทางนี้นะ
ชิดเบ็ด
ใส่เบ็ดใส่มองตึกแหบ่ซี้น่ะมักจังซี้น่ะ
อันห้วยตัวนี้นะบ่เก้าห้วยอันเท้าห้วยใหญ่ๆนะพี่น้องห้วยอันไปทางเฮือนน้องอ้อมนะอันน้ำท่วมนะ เพิ่นบ่ได้ห้ามบ่เฮาอยากไปหาอยู่หากิน
บ่ได้ห้าม
บ่ได้ห้ามเลยเนาะ
โดย
ปลาใหญ่ก็ได้อยู่บ่ทางน่ะ
ได้ได้ได้
พ่อน้องนุ่นเคยไปหากินอยู่บ่ทางน่ะ
บ่เคยไป
บ่เคยมีแต่ไปดอนทางหลังนี่เด้
โดย
ทางบ่เก้าได้จ้ะดอนภาคนี้เคยมาอยู่บ่
บ่ค่อย
หรือว่าคันไปแล้วไปภาคเฮือนเจ้าของ
แม่น
ภาค
ไปทางนั้น
ไปทางนั้น หวานภาคไปภาคมันเด้พี่น้อง
ส่วนหลายก็บางทีก็มีแต่ไปทางพุ่นนะ ทางห้วยตะฮาว
คันไปก็ไปทางห้วยอันน้ำท่วมมาลด
โดยโดย
ทางพ่อน้องนุ่นบัดไปดอนเพิ่น
โดย
ทางว่าเก้ากับเพิ่นกับมาดอนเพิ่นเพิ่นก็ได้
ไปด้วย ไปทางห้วยชิงเฒ่าทางนี้ทางเดียวนี่
ฮะ
ไปห้วยชิงเฒ่าไปแต่ทางนี้ทางเดียวว่ะ บ่ได้ไปทางอื่นจักเทื่อ
ทางนี้เพิ่นฮ้องว่าห้วยชิงเฒ่า
ห้วยสิงเข้า
โดย
ดงถ้ำตะลา
ทาง
ดงบ่ยังเป็นดงอยู่บ่บ่เก้า
ดงก็อยากเบิดแล้วเดี๋ยวนี้นะ
มันอยากชอดกันบ่
โดยโดย
อยากชอดกับบ้านอย่างเกาะบ้าน
บ้านดงงิ้ว
ดงบักงิ้ว ยังกับเป็นดอนเป็นจุกเป็นจุกไปนะเนาะ
โดย
เบิ่งนี่เนาะ เฮ็ดงูแง่วนูยังกับเบิดนะ จะบ่อยากมีแหละพี่น้องเอ้ย ต่อไปก็สิกบผู้แหละจนบ่มีกบก็สิอึดแหละต่อไป
เดี๋ยวนี้ยังอึดเลยนะบ่สิ
อึดบ่
ว่า แต่ต่อไป
จะ
เพราะว่า
นั้นบอกกีฬานี่ก็ต้องหา ใส่เบ็ดกบได้นี่เข้ามานี่เนาะ หรือว่าเพิ่นทางบ้านข่อยมีได้ใส่เบ็ดกบนี่ก็ให้ใส่หน้าภายหน้ามันได้
อ๋อบ่ปานนั้นดอก
ทางพี่บ่ได้ปานนั้นบ่
โดย
ห่วยอย่าว่าคือเคยได้ยินอยู่เลยทางบ้านข่อยนี่ ใส่นี่กะหน้าภายหน้ามันก็ใส่เบ็ดของไผของมันได้
บ่ปานนั้นเด้อนี่นะ
<laughs> เพิ่นก็บ่ได้ห้ามเนาะทางนี้เนาะ
บ่บ่บ่
แต่ว่า บอกกีฬาเป็นคนไปใส่บอกก้าเป็นคนไปยามบ่ <laughs> บ่เก้าจอบบ่กีฬาไปใส่
เออ
หรือว่าบ่กีฬาจอบบ่เก้าไปใส่แล้วบ่กีฬาเป็นคนไปย่ามเอาคันแบบนั้นน่ะบ่ได้แบบนั้นเนาะ
บ่ได้เลยนะ
บ่ได้ขนาดนั้นเนาะหมู่เป็นคนนั่นไปใส่ตัวเองไปลักย่ามเอาเนาะพี่น้องเนาะ
มีแต่ไปหาเอาเองไม่ได้ไม่ได้
บ่ได้แล้วตัวนั้น
ไม่ได้ไปหาไปแทงไปยิงเอาบ่
เนี่ย เนี่ย หมู่ลักจอบไปเดียวไม่ได้ไปหาเอาเองนี่
มันมีหลายแนวทางหาเนาะยามนี่บ่เก้า แบบแทงเอานี่ก็ ชัดง่ายอยู่บ่บ่เก้ากลางคืนนี่แทงบ่หรือกวบเอา
บ่เข้าบ่ถนัดเรื่องนี้นะ
ไปกลางคืนน่ะบ่
โดย
ต้องหมอนาวินน้องนาวินกับนาบ่าวนี่
แบบเห็นอยู่เห็นหมู่ยิงเอาผู้เขามือเขาแม่นเนาะ ไปแทงไปยังบ่เข้าบ่เคย
บ่พอน้องนุ่นเขาไปกลางคืนนี่ เขาไปเอานี่ เอาปลาเอาอย่างนี้เขาเฮ็ดอะไรจับเอาเลยบ่ได้บ่จับเอาเลยบ่ได้แล้วเนาะ
ก็บ่ได้แล้วจับมัน ผ้าแล้วไปพันเอา ในการเอา เหล็กแหลม วินมันมักเอาเหล็กแรงได้แหลมได้ไปสัก
หมุนที่เพิ่นชื่อน่ะบ่ แทงเอามันดอนเลยจะแทงเอารถ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
การหากินนี่ก็บ่คือกันเนาะ
ภาคอีสานเฮาก็สิคือกันนี่แหละเนาะผู้ใดทางมีให้มีนาอะไรพี่น้อง หมอนาวินก็หากินเก่ง ไปกลางค่ำกลางคืนข้อยก็ชื่อโฮมให้เพิ่นเด้น้องนาวินบ่กล้าบ่ฮู้จักบ่
อ๋อ
โอ้เลยเนาะอันหลานชายเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่อยู่เฮือนบ่มื้อนี้
โดย
ไปอยู่จะไปทางใด
บ่อยู่ดอกเนาะยันไปดำนาอีกผลเช้า วานชื่นนี่เพิ่นก็เพิ่นอยู่เฮือนน่ะผลอันนั้น ผลตกเพิ่นก็เลยอยู่เฮือนเพิ่นน่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิ ปะบ่เก้าไปเบิ่งดูว่าลักชำนั้นน่ะได้อยู่บ่ ปะบ่กีฬาปะ ไปเช็คเบิ่งดูเนาะเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดหลังคาหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ต้องให้บ่เก้าเบิ่งนํเนาะว่ามันได้บ่หรือบ่ได้
โอ้เสื้อเพิ่นงามเนาะเสื้อหุ้มใส่ตีเลยเสื้อนี่ก็ได้
โอ้เสื้ออภิชาติฟาร์มพี่น้องเอ้ย เสื้อวัยรุ่นเนาะซื้อมาให้ก็ได้เพิ่นก็มัก หากเกิดบ่ถูกใจเพิ่นว่าเกิดไปได้ก็ได้ค่อยย่องช่างดาวให้เพิ่นมื้อน่ะ กามาดาวให้เพิ่นเนาะ ได้อยู่บ่บ่เก้า
ได้เป็นสาวแก่นงามดีครับ
งามบ่
เลย สาวแก่น แก่นคือทนทานดีอยู่ได้ใช่ไหม
แม่นบ่ บ่เก้าสิให้ตั้งอะไรก็อันลักต่ำเลยให้ตั้งทางพุ่นบ่
โดยนั่นแหละรักทำตั้งทางพี่รักสูงตั้งทางพี่ เฮ็ดแบบคล้ายๆทรงโมเดิร์นนะพี่น้อง
<laughs> ไอเอ็ดลงพุ่นเนาะ
โดยได้
มีแต่บ่พึ่งตั้งก็ได้เนาะบ่เก้าถ้า
โดย
อันพอน้องนุ่นตัดอัน ไปตัดไม้ไผ่แล้วค่อยซื้อสังกะสีมาจังเฮ็ดเนาะคราวเดียวบ่โดนดอกเนาะ
โดยโดย
ขุดคุมตอกเปิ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 กตอกคานใส่คานใส่คานใส่แล้วก็แล้วแหละพี่น้องเอ้ย
โดยโดย ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะ ครึ่งชั่วโมงแล้วล่ะ
พอยายมอมเพิ่นให้เฮ็ดเนาะผู้เพิ่นฝากเงินมาให้ชุมเจ้าหั่นแหละ
โดยโดย
เดี๋ยวสิ บัตรเครื่องครบแล้วสิบอกเพิ่นอีกเทื่อนึงเพราะว่าเราต้องได้ใช้สังกะสี แต่สิได้ขอทุนกับน้ำเพิ่นนั่นแหละซื้อสังกะสีมาให้ชุมเจ้าเฮ็ด
โดย
เนาะ เฮ็ดมันก็งามได้หั่นน่ะเนาะ
โดย
เทเราดีกว่าบ่เทนะครับครับ โอ้เทแบบนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเทแบบ เก็บบ่อเก้าครับ อันบ่อกีฬาอะไรครับพอเฒ่ามันเฮ็ดแบบบ่ได้เทอยู่นอกได้เนาะ
โดย
เทอยู่ในนี่เลยล้นอยู่ในนี่
ลองตีข้างในแล้วแบบลุกพวกเขานี่แหละ
บัดเฮาเฮ็ดเฮือนเฮาเฮ็ดแบบซี่บ่ได้บ่
ก็ได้คือกัน
<laughs> มันสิบ่งามเลยเนาะ
ได้คือกัน
เฮ้อ
ได้
เอามันสิละเอียดบ่
ละเอียดละเอียดอยู่ที่เฮาอันนั้นเฮาปาดอะไรแบบนี้นะเฮาก็มีอันสามเหลี่ยมปาดอะเนาะ
เชือกเพิ่นก็มัดให้ครับ นี่ที่คือขันกันเจือนของเบาเก้าบางๆนึงเนาะอันนี้เนาะ
โดยโดยแม่นแล้วแม่นแม่น
เห็นบ่ตัวของเบาเก้านะพี่น้อง
อันนี้อันนานี่นะ ของไทย
อันนี้รถนาปึกเลยตัวนี้
โดย
คอยเลือกเอาตัวนาให้
คือของเราก็ทำบางแห้งที่ประสิทธิ์มันก็ คือจะ ถ้าสิเว้าเกินไปจะซ้ำกระดาษ
บางอะไรเนาะ
โดย
ทั้งลุ่มกับบางไปนั้น
บางว่าซั่นแหละ
เฉพาะมันยังเจือนนั่นแหละเนาะ
โดยโดย
อีกอย่างบัดนี้มันแซ่น้ำเนาะ
โดย
ท่อน้ำมันแซ่น้ำดน
แช่น้ำแล้วก็ดินมันสิแบบเวลาเขาเจาะเข้าไปเวลาเขาขุดสร้างมันสิแบบเวลาเขาว่าง่ายเขาถมแบบถมมันห้องน้ำนี่นะท่อห้องน้ำนะ
มันก็วุบเข้าเนาะ
มันวุบแตกแล้วละบาดนี่นะ
มันแหงโอ้แหงดันมันได้อยู่ลุ่มไปเนาะ
โดยโดยนั่นแหละ
แหงหนีบแหงดันมันก็วุบเข้ามันบ่แตกมันก็อ่อนแต่มันก็หนีบน้ำไปแล้วเนาะ
แม่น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 
มันก็บ่ขึ้นมา แล้วก็ได้ใช้แล้วบ่เดี๋ยวนี้แปลงแล้ว
อยู่ในเฮือนนะ ยัง
ยังบ่
คือเก่า
โอ้ เดี๋ยวรอเบิ่งไปก่อนเนาะ
โดยโดย
มีอะไรๆจังสิถามบ่ก้าวอีกเรื่องน้ำเพิ่นอะไรพี่น้อง
โดย
ว่าเพิ่นว่ามีผู้ใหญ่จากมีผู้ใหญ่มาช่วยแล้วแต่ว่าเพิ่นก็ยัง เงียบไปอยู่เพิ่นค้าเวียกบ่หรือว่าแนวใดพี่น้องเนาะ
หาเวียกหลายทางนั่นแหละว่าซั่น
เนาะมันก็สิค้าเวียกหลายทาง ลักสูงเฮากับพังทั้งนี้เนาะบ่เก้า เดี๋ยวพี่น้องลักมันจะมีลักสูง ลักสูงนี่ลักตัวนี้กับตัวน่ะ บ่เก้าบ่กีฬาพังทั้งนี้แต่ลักต่ำเอาไปทางพุทธเฮ็ดเอ็นลงทางพุทธเนาะ
แม่นแม่น
หรือว่าสิเฮ็ดเอ็นไปทางนี้บ่
บ่แล้วเฮ็ด NRP แล้วยาแล้วพี่แล้ว
เฮ็ดผู้ลาฝนตกให้น้ำไปทางพุทธแล้วเนาะ
โดยโดย
พี่น้องเอ้ย นี่ของ อันนี้ก็ยังหนากลัวได้นี่ของบ่เก้าตัวอยู่เฮือนนะ
แม่น
ตัวเก้าตัวนี้ยังหนากลัวอีก
ตัวนี้มันจึงใช้เป็นของสวนอ้อยซ้ำกันกับตัวนี้เลยเนาะของไทยแม่นแหละ
ตัวนี้และหนา
ตัวนี้เป็นรุ่นเก่า
ตัวนี้และหนากลัว
ตัวนี้หนากว่าเนาะ
แต่นี่ยังหนากลัวได้พี่น้อง เกือบซ้ำห่วย นิ้วก้อยพูดแล้วพี่น้อง
อันนี้ ก็ของไทยเลยแต่รุ่นเก่า นี่ก็ได้
ผักเพิ่นก็ใหญ่เลยในบ่เก้าบ่เก้าบ่ได้ปลูกบ่อยู่ในเฮือน
บ่ได้ปลูกแล้วแบบซิ เพราะว่ามันบ่มีน้ำ
โอ้ ว่าอยู่เนาะลมกับบ่เก้าเรื่องปลูกผักนี่แหละคือว่าเห็นเสียหยอกเสียหญ้ารถ สิปลูกก็เกรงใจเพิ่นบ่
แม่นแล้ว น้ำก็มันน้อยบ่ซิ
สิใช้น้ำเพิ่นหลายก็เกรงใจเพิ่นเนาะ
โดย อันนั้นก็ยังเกรงใจพอแห้งแล้วได้พอได้ใช้ไปซักเสื้อผ้าก็ยังพอแห้งแล้วนะ
ชื่อแปลว่าเสียซอยเพิ่นบ่แต่ละเดือน
ซอยเพิ่นทุกเดือน
ยันว่าเอามื้อนี้แหละเสียเป็นมื้อเป็นมื้อ
บ่
หานบอกกีฬายังดีเด้นี่ยังมีน้ำใช้บ่เก้าน่ะบ่มีเฮาน้ำใช้บ่ ยังได้ขอหมู่ใช้
<laughs>
ของเพิ่นเพตึงเยิงอยู่เนาะ พี่น้องเอ้ยเอาเนาะพี่น้องเนาะก็พาบ่เก้ามาเบิ่งบ่เก้าว่าได้อยู่เดี๋ยวมันฮอดมือเฮ็ดมือสร้างแล้วจัง ลมกับบ่เก้ากับพ่อเฒ่าเลยจังพากันมาเฮ็ดเนาะ
โดย
ป่ะเฮาไปนั่งลินอยู่พุ่นแหละบ่กีฬาบ่เก้าเอ้ย เบิ่งผักบ่งามอยู่ไปบ่เก้าไปเบิ่งดู พามาเบิ่งดูเจ้าของสวนผักนะ
มีต้นมะขามมะเขือ
เพราะว่าคำว่าได้อัน ผักบุ้งใหญ่กับบ่เก้าอยากกินก็มาขอมาแบ่งเอาเด้อ ได้อยู่ดอกเดี๋ยวสิซื้อมาให้ตื้มอีก
บ่แล้วมาลอยเอาแล้วคนอยู่ก็ได้
<laughs> บอกกีฬาบ่อยู่มาลอยเอาแล้วได้บอกกีฬาเอ้ย
ลอยบ่ได้ได้
เราบ่ได้ได้บอกกีฬา
มีแนวยามข้างแน่ได้ลอยบ่ได้
โดย
โอ้ใหญ่เลยได้นี่บอกกีฬาเนาะ
เออ
นี่
ถอนไปกินกับตำได้เลย
ได้บ่ซำนี่
ได้
ลอยบ่ได้ลักบ่ได้
ซ้ำนี่แหล้วนี่กำลังแซ่บนี่กินกับตำบักหุ่งนี่เนาะ
แม่น ดีอ่อน
โอ้ยอย่าให้บ่เก้าได้น้ำเลยเนาะ
โดย
บ่เก้าเฮ็ดปลูกทีละลายนานไปชี้รถเนาะบ่เก้าเนาะ
โดย
อันบอนเดินเฮืองเฮือนบอนว่างอะเด้
โดย ผักหอมป้อมบ่นั่นนะ
แม่นเพิ่นปลูกแบบบ่ได้แช่เลยอันนี้ ขึ้นเชย
ประเทศเนาะ
งามซ้ำมันนะ
โดย
ปลูกผักกะคักเช้านะปลูกผักนะ
แค่นี้จะพี่บ่มีหอย บ่มีหอยมากิน
เอ้า
แบบหอยทากนะ กินซ้ำงัวได้เลยนะ
แม่นบ่
ได้
มันกินผักนี่บ่หอยได้บ่กีฬา
โอ้มันบ่กินได้หอยกินผักนะ มีแต่งัวได้
ฮะ
มันก็บอกแม่กินอยู่หอยสิกินผักบ่นะบ่
<laughs> เอาแล้วพี่น้อง
หอยเชอรี่นะกินอยู่กับข้าวนะ
เอาแล้วบาดนี้ความคิดบ่ตรงกันแล้วบาดนี้พี่น้องผู้หนึงว่าหอยกินผู้หนึงว่าหอยบ่กินบาด
บ่หอย
โอเคพี่น้องเอ้ย เอาพาบ่าวเก้าเพิ่นเบิ่งสวนผักสวนอ้อยแล้วบาดนี้ ไปบ่าวเก้า นั่งอีกจักหน่อยหนึงเฮากะ สิไป ใช้ก็บ่าวเก้า
ไปเบิ่งเล็ก
ไปเบิ่งเล็กว่ะ
โดย
เนี่ย สาดกับมึงแน่บ่าวเก้าเอ้ย
ลมแห้งเลย
สาดก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ลมกับลมแห้งอีหลีพี่น้องเอ้ย ต้องขึ้นนั่งติ่งไว้
จะแท้
มืออาจจะเป็น เดี๋ยวขอยไปถามเบิ่งก่อนเด้ออาจจะเป็นมื้ออื่นเทื่อเพิ่นเอาดินบล็อกมาส่งเด้อ
โดย
เอาดินบล็อกมาส่งก็ไว้อยู่หั่นเนาะ
โดย
นับเบิ่งว่ามีจักก้อนจักก้อนนับนำกันนั่นแหละของว่าพันก้อนเนาะ
โดย
ตอนเพิ่นเอาลงเฮาก็นับนำกัน มันบ่พอมันหยังกะ มันบ่พอหรือว่ามันหยังกะเฮาต้องบอกเพิ่นได้ เฮาต้องนับตอนที่ว่าเพิ่นเอามาส่งได้เนาะบ่เก้าเพิ่นเมื่อแล้วแหละเฮาว่ามันบ่ครบบ่ได้เด้
เออ
เฮาต้องนับนำกันคือว่าง่ายกับเจ้าของ เฮือนผู้สิเฮ็ดเฮือนให้แหละต้องเบิ่งนำ
โดย
ต้องเป็นหูเป็นตานำเป็นหยังทุกสิ่งทุกอย่าง
นั่นแหละเนาะมันยังมันบ่ครบกันเฮาก็เว้ากันเนาะ
แม่น
เฮาเป็นผู้ซื้อเด้นะเจ้าของ
แม่น เจ้าก็ต้องเบิ่งนำข่อยคันว่าบ่ครบเจ้าก็บอกว่าโอ้ยบ่ซิดมันบ่ครบเนาะ
โดย
ข่อยก็จังสิได้
ทวงทันเนาะ
ทวงทันแม่นบอกว่าเอ้ย คือเก่าเป็นกำลังใจให้เว้ากีฬาคือเก่าเด้อ
โดยโดย
เดี๋ยวข่อย ไปเวียกต่อก่อนเวียกก็สิไปเบิ่งอันนั้นแหละให้เจ้าก็บ่ก้าวก็ได้ข่อยก็บ่ก้าวก็ซอยเต็มที่แล้วก็ให้กำลังใจเต็มที่เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างบ่มีหยังที่ว่าเป็นไปบ่ได้ดอกเนาะบ่ก้าวเนาะ บอกกีฬาเปลี่ยนได้จำนี่ก็ดีใจนำ เนาะ มันบ่ยากเนาะคนเฮาสิเป็นคนดีบ่ได้ยากพี่น้องเอ้ย เฮ็ด กับ มือใดก็ได้เป็นคนดีมือใดก็ได้เป็นคนชั่วนะมือใดก็ได้บางคนว่าโอ้ยเป็นคนนั้น เป็นคนดีนี่ยากบ่ยากเนาะบอกกะอันบ่ก้าวบ่กีฬาเนาะ
บ่ยาก
คันใจเฮาเปลี่ยนก็เปลี่ยนบาดเดียวก็ได้โลดพี่น้อง
คนดีบ่ได้ยากจักดี
แม่นความเบากีฬาคันเป็นคนดีบ่ยาก เพราะว่าเฮา ไผสิว่าใดเฮาฮู้ใจเฮาคือบอกกีฬาว่าเพิ่นว่าเศร้าคนอื่นสิว่าบ่เศร้าก็อย่า เฮาบ่ได้ไปเฮ็ดคือเขาเว้าแล้วก็พอเนาะเฮาเศร้าแล้ว
เฮ็ดเศร้าแหละเนาะเป็นคนดี
เป็น
คนดีเป็นคนดีบ่ได้ยาก
บ่ได้ยากแม่นไผสิเว้าได้ใดก็อย่าได้เฮาบ่พังแล้วก็แล้วเนาะบ่ก้าว
โดย
ไผสิว่าโอ้ย
เอาหูไปนะเอาตาไปไล่แล้ว
แม่นเฮ็ดโอ้ยเฮือนก็สิได้แหละบ่สนมีแต่ว่าพังผู้ข่อยคือข่อยก็บ่ก้าวมากับมาให้กำลังใจเนาะ มาถามไทยมาลมกันแต่แนวดีๆมาให้กำลังใจกัน มีหยังก็ปรึกษากันเด้อมีเรื่องกลุ้มใจมีปัญหาหยังก็ปรึกษาโลดบ่ต้อง คำว่าเกรงใจดอก เนาะ คันว่าเฮ็ดแนวดีสนับสนุนเต็มที่ เนาะมีแต่นั้นแหละข่อยมักคนน่ะ อคติของข่อยที่ข่อยได้มาเดินทางนี่น่ะ ข่อยมักคนเฮ็ดดีอดีตสิเป็นจังใดก็อย่าคะแนนเปลี่ยนให้ข่อยได้เนาะบ่ก้าวเนาะข่อยบ่ติบ่ว่าข่อยสนับสนุนเต็มที่ บ่มีข้าวกินข่อยหามาให้
โดย
เนาะ
โดย
ดีกว่าอันมัน คิดง่ายๆเนาะมันก็ใครมัน คันว่าบอกกีฬาบ่เปลี่ยนคันว่ามาช้านี่ข่อยย่านย่างอยู่ถอกอยู่ทางโอ้อันตรายได้เนาะ
อยู่ห้องเดียว
อ๋อ
มีนะ อยู่ในห้อง
อยู่แต่ในห้องคันไปนั่นน่ะนักมันบอก
จักมันบอกมาถึง
เด้อ
โอ้คันว่าอยู่แต่ในห้องแล้วแม่นบอกบ่ถึกรถ
บอกเลย
ในห้องว่ากินข้าวกินน้ำ
โอ้คันนั่งไว้ซี่น่ะใครแน่ โอเคพี่น้องเพิ่นบอกอาการเพิ่นเฮาก็สิคอยปรับเปลี่ยนไปแหละเนาะพี่น้องเนาะโอเคเดี๋ยวค่อยไปเวียกให้ก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
สบายดีเนาะตั้งใจเป็นกำลังใจให้เบากีฬา
เด้อสบายดีสบายดี
คือเก่า โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ หนูพี่น้องที่ชิดก็สิปิดกล้องก่อนบัดนี้ พี่น้องเอ้ยเนาะ เสาก็ตั้งอยู่นี่เนาะเดี๋ยวถ้าโปมืออื่นกับมือฮื้อนี่แหละพี่น้องที่ถ้าเอาดินบล็อกมาเพิ่มอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ตุชิดก็ขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านที่คอยติดตามรับชมแล้วก็ support ตุชิดมาโดยตลอด ตุชิดกา บ่มีหยังตอบแทนมีแต่ตุชิดเฮ็ดให้เต็มที่แล้วก็เฮ็ดให้ดีที่สุดเด้อ โดยสุดท้ายนี้ตุชิดกา ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีจงมีแต่ความสุขกายสบายใจนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเบิดสุขุสู่คนฝากพ่อแม่พี่น้อง ติดตาม กด Subscribe กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี